สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับคุณเดือนพาเลาะอีกแล้ว มื้อนี้บ่ได้เลาะไปไสพี่น้อง มื้อนี้จะพามาทำแกงส้มชะอมไข่ทอด เพิ่นว่าซั่นพี่น้อง คิดอยาก คิดอยาก นี่เฮาก็ได้ทอดไข่ใส่ชะอมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ทอดไข่ใส่ชะอมก่อน เพิ่นว่าให้เพิ่นสุกก่อน แล้วเฮาก็จั่งมา นี่ พอได้แล้ว เฮาก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ขั้นตอนการทำเนาะ ก็ชะอม ชะอมนี่ก็แล้วแต่พี่น้องว่าพี่น้องมักหลายมักน้อยเนาะ ก็แล้วแต่ค่ะ ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่ เอามาทอดใส่ไข่ก่อนเนาะ เฮาจั่งเอาไปทำการแกงกัน เพิ่นว่าพี่น้อง ที่นี่สิพาไปเบิ่งเครื่องแกงมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เครื่องแกงคุณเดือนพาเลาะก็ได้ตำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีพริกแกงส้มเนาะ ก็ซื้อมาแบบสำเร็จถุงหนึ่งพี่น้อง แล้วคุณเดือนพาเลาะก็ยังมาตำข่า ตำตะไคร้ กระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกลงไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยพี่น้อง ตำผสมลงไปอีกเพื่อเพิ่มความหอม เพิ่นว่าพี่น้อง นี่ ความหอมและความเข้มข้น แล้วซิกเนเจอร์ คุณเดือนก็สิใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปนำเด้พี่น้อง เพิ่นจะขุ่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะมีเนื้อปลากระป๋องใส่กระป๋องหนึ่งพี่น้อง เอาแต่เนื้อเพิ่นเด้อค่ะ เฮาก็เอาเนื้อเพิ่นมาตำกับพริกแกงนี่แหละพี่น้อง ตำใส่ในพริกแกงเพื่อจะได้เข้มข้นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเพิ่นจะได้ข้นๆ เพิ่นว่าพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรของคุณเดือนดอกพี่น้อง ใผอยากเฮ็ดกินนำก็เฮ็ดได้ค่ะ สูตรนี้ เห็นบ่ เนื้อปลากระป๋องกับเครื่องแกงเฮา ก็จะเป็นแบบว่าข้นๆ เข้มข้น เข้มข้น แกงแซ่บๆ เนาะพี่น้อง เอาละ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการแกงกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็มาตั้งน้ำพี่น้อง ตั้งน้ำแล้วเฮาก็เอาพริกแกงที่เฮาตำไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ใส่เนื้อปลากระป๋องนำ โอ้ย จะแม่นขุ่นพี่น้อง ก็เอาลงไปเลย ลงไปเลยค่ะ นี่ ข้นๆ เลยค่ะ เอาลงไปก็ละลายเพิ่นพี่น้อง ละลายให้น้ำเพิ่นเดือดเนาะ ถ้ามีใบมะกรูดก็เอาใบมะกรูดลงไปโรยนำก็ได้พี่น้อง เพิ่นจะได้หอมๆ เนาะ รอให้น้ำเพิ่นเดือด เฮาก็จะมาปรุงรสกัน ทีนี้มักรสใดก็ใส่รสนั่นแหละพี่น้อง แซ่บๆ เพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ตอนน้ำเพิ่นเดือดจ้า พอน้ำเฮาเดือดแบบนี้แล้วพี่น้อง เฮาก็จะมาทำการปรุงรสกันเลยค่ะพี่น้อง ในนี้ก็จะมีน้ำตาล ชูรส รสดี แล้วก็เกลือพี่น้อง ค่อยใส่ค่อยซิมไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่ไปเลย แล้วก็จะมีน้ำมะขามพี่น้อง ใส่ไปเลยค่ะ แต่ว่าน้ำมะขามนี่พี่น้องก็ต้องซิมเบิ่งก่อนเด้อว่า ค่อยใส่นะพี่น้อง เพราะว่าบางต้นก็ส้มแฮง บางต้นก็บ่ส้มเลยก็มี เพราะว่าเฮาต้องค่อยใส่ค่อยซิมไปเนาะพี่น้อง เอารสที่เฮาต้องการล่ะพี่น้อง มักรสใดก็ใส่รสนั่นล่ะ แต่น้ำมะขามนี่บางต้นเพิ่นก็ส้มแฮง บางต้นเพิ่นก็บ่ส้มก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่บางต้นอีกเด้ ต้นมะขามเฮาก็ได้ นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นเดือดอีกเทื่อนึงพี่น้อง พอเฮาปรุงไปแล้ว เฮาก็รอเพิ่นเดือดอีกเทื่อนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาเข้าไปนำนิดหน่อยพี่น้อง นี่ มักรสใดก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง บ่มีสูตรตายโตค่ะ กับข้าวบ้านเฮา สูตรบ้านๆ ของคุณเดือน ของคุณเดือนพาเลาะเนาะ มักแนวใดก็ใส่ไปแนวนั่นล่ะพี่น้อง ใส่ไปนำ ซิมไปนำ บ่มีสูตรตายโตเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเดือดอีกเทื่อนึง เฮาจั่งจะซิมกัน เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องว่าหน้าตาจะเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง คุณเดือนพาเลาะปรุงได้รสแล้วพี่น้อง ปรุงไปเรื่อยๆ เนาะ ปรุงไปนำ ซิมไปนำ จนได้รสแล้วพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เรียบร้อยแล้ว บาดทีนี้ พอเฮาปรุงได้รสแล้ว เฮาก็ปิดไฟเลยพี่น้อง ปิดไฟ อันนี้ก็คือชะอมเฮาเด้อพี่น้อง ชะอมเฮา แต่ว่าเฮาจะบ่เอาลงในหม้อเนาะ เฮาจะตักน้ำใส่นี่เลยค่ะ เพื่อหยังบัดนี้ เพราะว่าในอันน้ำชะอมเฮานี่ เฮาสามารถเฮ็ดแล้วใส่ในช่องฟรีซไว้ได้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาอยากเฮาก็ตักทอดไข่ใส่ชะอมแค่นั้นล่ะพี่น้อง ทอดไข่ใส่ชะอมนะ เฮาก็มาตักลงใส่ในนี่ล่ะพี่น้อง ตักใส่ในไข่เฮานี่ล่ะนี่ เพราะว่าเฮาสามารถใส่ในช่องฟรีซไว้ได้เด้อพี่น้อง เวลาเฮาจะกินเฮาก็ออกมาอุ่นมาละลายเอาพี่น้อง แล้วเฮาก็ทอดไข่ลงอย่างเดียว เฮาก็บ่ต้องไปเสียเวลาเฮ็ดน้ำแกงส้มอีกเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่คุณเดือนก็จะเฮ็ดแบบนี้ใส่ไว้กินเนาะพี่น้อง คิดอยากยามใดเฮาก็จั่งเอามากินเพิ่นว่านี่พี่น้อง คือบ่ล่ะพี่น้อง คุณเดือนจะมักเฮ็ดแบบนี้เนาะ น้ำมันเฮาก็ พอน้ำเพิ่นเย็นแล้วเฮาก็ใส่ถุงเข้าในช่องฟรีซเลยพี่น้อง เห็นไหม นี่ก็จะเป็นแกงส้มชะอมไข่ทอด เพิ่นว่าพี่น้อง เบิ่งไปจะกินบ่พี่น้อง น่ากินไหม น่ากินไหมพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันค่ะพี่น้อง เอ้ย หอมเลยค่ะพี่น้อง ชะอมจากสวนเฮาเองค่ะพี่น้อง บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อค่ะ แกงส้มชะอมไข่ทอด ชะอมจากสวนคุณเดือนพาเลาะเองค่ะ มาเด้อ มาแซ่บๆ ด้วยกันค่ะ คลิปนี้คุณเดือนพาเลาะก็สิขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคุณเดือนพาเลาะเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าคุณเดือนจะเอาอีหยังมาอ้างพี่น้องอีกเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ